ครับแล้วก็สวัสดีกันเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN อืมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน playlist เช่นเคยนะครับ กับเกม Jack Frost Winter Infinity Real นี่เป็นไง <laughs> เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยเออนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับเพื่อนๆกลุ่ม bonus time นะครับก็จะทำการแจ้งเกมนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่าย แตกดีแตกโป๊ะแตกบะแตกอยู่นั่นแหละ <laughs> บางเกมก็กระเป๋าฉีกนะเออ เลือกกันดีนะครับ ก็สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านใดเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนท่านใดที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกด้านล่าง อืมไม่ต้องพูดกันมาก ด้านล่างก็ดูดูเอานะครับเลื่อนๆเอานะไปเราไปดูกับแจ็คฟอร์ดกันดีกว่าไปอืมเอาทุนมาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบประมาณแปดร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้ออย่างเดียวนะ จะมาซื้อ free spin อย่างเดียวนะครับ เพราะเกมนี้มันเอ่อซื้อมันซื้อซื้อดีกว่านะ หมุนเข้าเองก็ ก็ได้นะครับ อะไรเนี่ยแต่ซื้อดีกว่านะครับเพื่อนๆนะเออมันน่าจะคุ้มกว่านะครับ จัดไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ยนกฮูกมาแต่หัววันโอ้ยได้คูณนะคูณสามครับ สวยๆไปเกมนี้วายมันจะแถวยาวเลยนะครับ ถ้าได้วายนะ แล้วมันจะมีตัวตัวคูณนะครับ กับตัวสปินนะ เออเนี่ยแบบนี้ไง อันนี้คือได้ combo แบบดีมากเลยนะ ได้ตัวคูณได้หัวใจนะครับ ได้วายนะ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ยังไงเพื่อนเห็นหายหน้าหายตาไปเลยนะ ช่วงนี้งานผมเยอะนะครับ อืมบางทีเราก็ต้องทำงานหลักเราบ้างไง <laughs> คูณสิบไปหกสามคูณสิบไอ้เหี้ยหกร้อยสามสิบนะ ประมาณนี้นะ ใช่ไหมเออ ใช่ <laughs> ไหลไปเพื่อน อากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ระวังเจอแจ็คฟอสนะเป็นหวัดนะ ปะปะปะปรามปะลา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 หกร้อยสามสิบบาท <coughs> ได้กำไรแล้วครับเพื่อนๆอุ้ยนกฮูก สวยจัด โอ้ยเชี่ยได้ตัวคูณเพิ่มอีก ไหลต่อ ไอ้เหี้ยโอ้ยคูณสิบห้าเท่าไหร่สี่สี่คูณสิบห้าโอ้โห เหี้ย ปาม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  อุ้ยไหล ไหลไปเลยลูกไหลไปเลยลูก มันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งนะครับเพื่อนๆนะที่ซื้อไม้แรกแล้ว ปังแบบนี้เลยนะหายากนะครับ ดวงกับช่วงเวลาไงเออช่วงเวลาเท่านั้นหกร้อยหกสิบบาทเฮีย <coughs> ยังไงเพื่อน นกฮูกไม่แล้วโอ้ยไม่จ่าย <coughs> โอ้ยแจ็คมา ไม่แจ็คมาแล้วคนละคนนะนะ <laughs> ยังไงเพื่อนเออได้ใจอยู่ได้ใจอยู่เอ้ยนิดหน่อย เท่าไหร่ฮะเทอร์ทัล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทไอ้เหี้ย แม่งโคตรเอา แจ็คแม่งโคตรเอาอ่ะ เดี๋ยวจัดต่อเลยอย่างนี้ต้องจัดต่อเลย ไป ขอสี่ได้บ่ สี่ตัวได้บ่โอ้ไม่ได้ ไป จะชาเกมไวหรือเปล่านะวันนี้ โอ้ยกระทาโอ้ย <coughs> ไม่ว่าสบายนะ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม้เท้าสวย คาถาคาถาคาถา <laughs> ไม่ไม่ไม่ โอ้ยหมดแล้วอะโคนสี่ กรุบกริบ สวยไปวายมายังไงเพื่อนโอ้ยอย่าหมุนนานไอ้เหี้ยเก่ง โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยได้วายอีกเฮ้ย ได้สปินอีก ได้คูณด้วย คูณสิบเอ็ดแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยเกมเกลือแห่งชาติ แจกเฉย <coughs> ไม่ค่อยมีคนนิยมนะครับผมก็เลยมาดูนะว่ามันมีรางวัลไหมเออ แล้วมันอยู่ในช่วงเวลาโบนัสพอดีนะครับ มันเป็นเกมนอกสายตาเลยนะผมก็เลยเล่นเกมที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเออรางวัลมันจะเยอะไง ใช่รางวัลมันจะเยอะนะครับ ลองใช้เทคนิคผมดูก็ได้นะเพื่อนนะไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ยังไงเพื่อนได้กำไรไปแล้วนะไม้นี้นะซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้แปดร้อยสิบสี่บาทแล้ว วายสวยมากเพื่อน ขออีกขออีกขออีก เออไหลเคต่อได้สปินเพิ่มอีกไป ไปเพื่อน เออวายสวยเฮีย วายมาอีก เฮ้ย ยังไงเพื่อนเฮ้ยได้วายอีกไอ้เหี้ยวายบั๊กปะเนี่ย เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย หัวไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์วายบั๊กวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคูณยี่สิบห้าขนาดเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย เออโอ้โหเต็มเครื่องไอ้เหี้ย ว้าว เท่าไหร่ละ เก้าสิบแปดใช่ไหมเก้าสิบแปดคูณยี่สิบหกไอ้เหี้ย สองพันอะสองพันอัพ เฮ้ย นานๆมาทีก็ดีเหมือนกันนะ หลำๆไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊มพามเฮ้ยเชี่ย สองพันห้า สี่สิบแปดบาท เหลืออีกสี่หมุน เฮีย ฮูกมาฮูกอุ้ย ไอ้เหี้ย แจ็คแม่งโคตรเอาอ่ะ สามพันสามร้อยหกสิบสองบาทไอ้เหี้ย เอาทุนมาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะเพื่อนนะเอากลับไปที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบจุดเก้าสิบห้าสตังค์ ไอ้เชี่ยโคตรเอาพอเลิกหนีนะครับเพื่อนๆได้ขนาดนี้หนีแล้วนะเออ ขอบคุณคนติดตามนะครับขอบคุณนะ ไอ้เชี่ยไม่คิดว่ามันจะแตะขนาดนี้นะเกมนี้นะแม่งสุดมากนะครับ คำใดวาจาใดนะครับที่ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มโบนัสไทม์หรืออยากตามผมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกด้านล่างเออตามๆกันไปด้วยแล้วก็ไปคุยกับผมได้นะครับข้างในนะ คุยแบบ exclusive เลยนะเออ สำหรับวันนี้ครับผม BNN SPIN ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีจ้า